สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอเนี่ยแล้วครับ กับช่องขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้ผมจะพามาเปรียบเทียบ ระหว่าง ต้นเนี้ย ต้นพาราที่เขาเรียกกันนิยมเรียกว่าต้นพาราคือต้นพันธุ์ที่เพาะมาจากเมล็ดสุกครับ แล้วก็มาปลูกเพื่อที่จะใช้ยอดของพันธุ์หมอนทองมาเสียบข้างแบบนี้ครับ หรือแบบนี้ ก็คือ ลดต้นทุน แต่เสียเวลา 1 ปี เพื่อที่จะปลูกเลี้ยงต้นพันธุ์ต้นนี้ให้มันโต เพื่อที่จะเสียบข้าง อายุการเสียบข้างก็อยู่ที่ประมาณ 8 เดือนถึง 1 ปี ประมาณนี้แล้วแต่ชอบว่าถ้าอยากให้มันโตเร็วกว่านั้น ก็ สักปีครึ่งค่อยเสียบ แต่ผมนี่ประมาณปีหนึ่งครับ ก็ได้ประมาณนี้ตอนนี้ก็น่าจะสัก1.80 เมตรได้ผม ทรงพุ่ม ก็น่าจะโอเค สวยครับขึ้นกระโดง ไม่ต้องแต่งอะไรมากครับ แล้วเดี๋ยวผมพาเดินไปดู ต้นพันธุ์หมอนทองเลยครับที่เขาเสียบมาแล้ว ก็ ต้น300เดี๋ยวไปดูกันครับผม และนี่ครับผม อีก ต้นหนึ่งครับ มีนกมาเกาะด้วยครับผม ต้นนี้คือ ต้นพันธุ์ คือเป็นสายพันธุ์หมอนทองเลยครับที่ผมซื้อมาปลูก ต้นนี้จะราคาอยู่ที่ประมาณ300 บาทครับ เมื่อเทียบกับ ไม่รวมถุงนะครับผม ปากถุง ก็อยู่ที่ประมาณ1.70 เมตร 1.70 เมตรน่าจะได้ครับ อันนี้ผมปลูกได้ นี่คือยอดที่2แล้วครับ ตอนนี้นะครับที่ปลูกมาก็ประมาณสัก4 เดือน 3-4 เดือนน่าจะได้ครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ ต้น นี่คือต้นพารา ต้นที่เพาะจากเมล็ดสุกครับผม ต้นนี้ก็น่าจะมี3 เมตรครับ แล้วก็ต้นนี้ ผมก็ตัดยอดไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วดูครับ ต้นถัดไป ปลายมือผมเนี่ยปลูกพร้อมกันครับทั้งแถวเลยครับเดี๋ยวผมพาเดินดู มันก็ไม่โตครับ แล้วต้นนี้ที่ผม เสียบ ตอนนี้ก็น่าจะติดแล้ว ถ้าติดแล้วเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวตัดยอด เดี๋ยวจะตัดยอดเลยครับ ตัดยอดเพื่อที่จะ ให้ ระบบราก ส่งอาหารมา เลี้ยงเฉพาะ กิ่งที่ผมเสียบติดแล้วนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับผม และก่อน จะตัดนะผมมาดูอุปกรณ์ก่อนครับก็มีเนี่ย เลื่อยแล้วก็ปูนแดง ปูนแดงก็ จำเป็นมากเลยครับในการ จะต้องทา หลังตัดครับผม เพื่อที่จะไม่ให้เชื้อราเข้า ทำลายครับเพราะช่วงนี้ฝนก็เยอะครับผม เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยครับ และนี่ครับผม หลังจากที่ ผมตัดเสร็จแล้วครับ และนี่ก็คือกิ่งที่ผมตัดก็คือ ยอด อ้วนสวยมากครับผม และนี่ก็คือรอย ที่ผมตัดยอดครับผม นี่เวลาตัดยอดมันก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ เราตัดยอดเพื่อที่จะให้ นี่ครับ ลำต้นโคนต้นมันใหญ่อ้วน ชะลอการเติบโตชะลอให้ ไม่ให้มันสูงขึ้นครับผม ให้กิ่งมันโตแล้วก็ออกข้าง แล้วพอออกข้างไปเยอะแล้วก็บล็อก ก็ประมาณนี้ครับ ประโยชน์การตัดยอด และเวลาตัดนะ แนะนำให้ตัดเอียงๆแบบนี้ครับ 45 องศา เพราะว่าเวลาฝนตกมันจะน้ำจะได้ไม่คึง หรือถ้าให้ดีนะครับถ้ามีขวดน้ำก็ตัดเสียบก็ได้ครับ และก็คราวนี้ มันก็จะเหลือกิ่งข้างล่าง เพื่อที่ให้เขาได้สังเคราะห์แสงปรุงอาหาร ขึ้นมาเลี้ยง ยอดนี้ต่อไปครับผม ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับผม หลังจากที่ไปหาขวดมาก็ได้ ขวดโค้กเก่าครับ ก็เข้าไปงี้นะง่ายๆอันนี้คือแผล รอยเสียบข้างอันเก่า ที่มันไม่ติดครับ ก็มาเสียบใหม่ ก็อันนี้ก็ติดแล้ว เดี๋ยวพาเดินดู ว่า ต้นพันธุ์10 บาท กับต้นพันธุ์300 บาทครับ อยู่ที่ความสะดวกเลยครับ ระยะการเติบโต เดี๋ยวพาไปดูครับเปรียบเทียบกันครับ นี่ก็เสียบไม่ติดครับตรงนี้ แต่นี่ก็เสียบใหม่ แต่ก็ยังเขียวๆอยู่น่าจะโอเค เดี๋ยวค่อยติดแล้วก็ค่อยมาแกะแล้วค่อยตัดเหมือนต้นนั้นครับผม และนี่ที่ผมบอกว่า ต้นพันธุ์ ปลูกพร้อมกันเหมือนกัน สภาพครับ อยู่ที่ระบบรากครับทุกอย่าง ฉีดยาเหมือนกันใส่ปุ๋ยเหมือนกัน แต่นี่ผมก็น่าเดี๋ยวจะ ต้องใช้ต้น พันธุ์ต้นใหม่มาปลูกแล้วครับ มาครับ นี่ครับ ต้นพันธุ์ ที่ปลูกพร้อมต้นใหญ่แล้วก็นี่เอาต้นใหม่มาปลูกข้างครับ ก็เจริญเติบโต ก็โอเคครับ และนี่คลิปที่แล้วผมน่าจะเดินพามาดูแล้ว อันนี้ผมก็รวบ ตอนนี้ก็ติดแล้ว ตัดแล้ว แผลก็ ใช้ปูนทากันเนี่ยวันนั้นไม่ได้เอาปูนมาด้วย นี่ครับ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนนะที่ผมถ่ายให้ดู เขากำลัง เหมือนตั้งเขี้ยวครับตอนนี้ก็ขึ้นปีแล้ว แป๊บเดียวน่าจะสัก 3-4 วัน ก็คือ การเจริญเติบโต มันจะเร็วกว่าต้นพันธุ์ครับผมเพราะต้นพันธุ์มันต้องใช้เวลาเป็นปีครับปีกว่าๆมันที่รากเขาจะสมบูรณ์ นี่มันต้นนี้ก็ ผมก็เพิ่งเอามาปลูกข้างมันก็ไม่โต ทุกอย่าง ถ้าระบบรากดีครับผมแป๊บเดียว โตแน่นอนครับ ถ้ามันไปเองไม่ได้แล้วก็ต้องใช้ ตัวช่วยครับผม เขาก็มีเยอะแยะครับตัวช่วยฮิวมิกฟูวิกอะไรกระตุ้นราก ระบบรากอะไรก็ว่ากันไปครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ ต้นพันธุ์ต้น300ที่ผมบอก 1.70 เมตรได้ครับต้นเท่ากันอันนี้ก็ได้2ยอดเหมือนกัน การเจริญเติบโต ก็ถือว่าโอเค ถ้าเราซื้อต้นพันธุ์ต้นใหญ่มา เหมือนรากฝอยรากอะไรมันพร้อมโตครับผม แต่ต้นทุนมันก็สูง ก็เราก็ต้อง มาใช้ต้นพารา ปลูก แต่ต้องรอเวลาหน่อยครับผมสักประมาณ1 ปีถึงปีครึ่ง มันก็ จะเริ่ม เติบโต เหมือนต้นนี้ครับ เห็นไหม การเจริญเติบโต มัน จะไม่เหมือนต้นพันธุ์ที่เราซื้อมาต้นละ100หรือว่าต้น 70-80 บาทที่เขาขายกัน นี่คือต้น 60 บาท 70 บาทผมปลูกมา ก็เหมือนกันครับ ปี เนี่ยมันก็ป่วยอยู่เงี้ย ไม่ไปไหนแต่ตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้ว ดูใบครับใบก็ไม่สวยเท่าไหร่ แต่การเจริญเติบโตของต้นพาราครับผมที่ผมเสียบข้าง ดูครับ นี่ครับ สาเหตุที่ทำไมต้องตัดสูง เหมือนต้นเมื่อกี้ครับ ที่ผมตัดก็ประมาณสักคืบหนึ่งหรือ 30 เซนก็ได้ครับ ไม้บรรทัดหนึ่งเพื่อที่จะมัด เขายังไม่แข็งแรงพอเจอลมแล้วมันอาจจะฉีกหักได้ครับ มัดไว้ให้เขาได้ เปลือกนี้ให้มันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันก่อนแล้วค่อยหักตรงนี้ทิ้งไปครับผม ก็ถือว่าโตเร็วครับ สมกับการรอคอยครับผม1 ปีกว่าๆก็โตเร็วมากครับผมที่ผมเสียบมานี่ประมาณสัก น่าจะ2 เดือนเดือน2 เดือนได้ผม ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ทั้ง2ต้น ดูต้นนี้ครับ เสียบข้าง โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับผมพาเดินดู อัปเดตทุเรียนเสียบข้างครับผม เปรียบเทียบต้นพันธุ์ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลยครับว่าคุณจะลงทุน10 บาท เหมือนที่ผมซื้อต้นพันธุ์ต้นนี้มาปลูกนะ กับต้นพันธุ์300ต้นแรก นั่นคือต้น300ก็ แล้วแต่จะเลือกครับในการเจริญเติบโต ต้นนี้จะเห็นผล ช้ากว่า เพราะเราจะต้องมาเสียบข้างอีกทีหนึ่ง เหมือนต้นที่มันโตที่ผมตัดยอดทิ้งนั้นถ้าเป็นต้น พันหมอนทองเลย มันก็จะโตสร้างทรงพุ่มไปได้เลย แต่ ถ้าเป็นต้น พาราเราต้องมาเสียบข้างแล้วก็ ตัดยอดนั้นทิ้งไปมันก็จะเสียเวลา แต่ในการเสียเวลานั้น มันก็ ไม่นาน ไม่น่าเกิน 5 เดือนทรงพุ่ม เต็มที่ไม่8 เดือนทรงพุ่มจะเท่ากัน กับต้นที่300ที่ปลูก มาประมาณ 1 ปี ต้น300ปลูก1 ปีกับเสียบข้าง 8 เดือน ทรงพุ่ม น่าจะเท่าๆกันสูสีกันนะผมไม่ต่างกันมาก แค่เราเสียระยะเวลา 1 ปีกับต้นทุน 10 บาทครับผม ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ปีครับผม เราก็ประหยัดต้นทุนลงมาครับผม ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผม สวัสดีครับ